สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พบกับพวกเราเช่นเคยนะคะในรายการอาสาฯประชาชนนะคะ ซึ่งวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ
ค่ะ
วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
เร่งวันเร่งคืนไปปีใหม่แล้ว
แต่วันนี้รถก็ไม่ไม่ติดนะคะ
<laughs> รถไม่ค่อยมีรถไม่ค่อย
โอ้ใช
ใช่
มีค่ะ
่ วิ่งสบายมากค่ะ
หลายที่หยุดแล้วนะคะ
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนในซอยก็หยุด
หลายคนก็เริ่มออกออกต่างจังหวัด
มา
ใช่
แล้วนะคะ
แล้ว
เห็นบอกว่าต่างจังหวัดติด
ยาวเลย
สนิทเลย
ค่ะ
อ่าไปติดต่างจังหวัดดีแล้วเราได้อยู่กรุงเทพไปไหนมาไหนสบาย
แถว โคราช
สะดวก
<laughs> ใช่ วิ่งแป๊บเดียวนะ
ค่ะ
ไม่
อ่า
ค่ะ
เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบปี วันนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้อยากไปทานข้าวฝั่งธนก็สบายๆนะคะ
ดีมากเลย ไปได้เลยนะคะ เพราะรถไม่ติดเลยนะคะ
อ่า
วันนี้มารายการมาถึงสถานีเร็วด้วย
เร็วค่ะบนทางด่วนก็ไม่ติดนะ
นะคะ ใช่ใช่ วันนี้ไม่ต้องขึ้นทางด่วน
ค่ะสบายมาก
วันนี้ไม่ต้องขึ้นทางด่วน
เอ๊ะ รถไม่ติดนี่เรามีข่าวดีนี่ข้างล่างอ่ะ
<laughs>
อ
อ่าสามารถมา
อืม
๋
ทันเลยนะคะเนี่ย
อ ทันใช
อ๋อใช่ใช่
อ้าว่
ใช่ใช่
ใช่
เพราะวันนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ชั้นล่างของอาคารบางกอกทาวเวอร์นะคะ ที่ตั้งของสถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่เนี่ย
ค่ะ
ตอนช่วงสามโมงครึ่งนะคะ ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะท่านจะมามอบลายเซ็น
ค่ะ เซ็น
สำหรับผู้ที่สั่งจองหนังสือสู่ฟ้าวันใหม่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ใครที่จองไว้ก็สามารถมารับวันนี้แล้วก็ได้ลายเซ็นไปด้วยเลย
มีสินค้าจำหน่ายมากมายเลย
ค่ะ ใช่ใช
นะคะ
่ มีอะไรบ้างเอ่ย
มีทั้งเสื้อ มีทั้งครีมนะคะนี่ครีมเนี่ยอย่าลืมนะคะ
เนี่ยโหข้างหน้าเรา
ค่ะ
เนี่ย จริงๆเอาไปแจกตอนปีใหม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ใช่เป็นกล่องด้วย
มี
นะ
gift set
ค่ะ
อ่าใช่เป็นกิฟต์เซต
สวยๆนะคะ จัดเป็น gift set สวยๆ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอากี่ขวด สองขวดหรือสี่ขวดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าเซตเล็ก
พรุ่งนี้ก็ยังมียังมีจำหน่ายอยู่อีกค่ะ
เซตใหญ่ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
ยี่สิบเก้า
นอกจากนั้นยังมี
ค่ะ
สามสิบ
ข้าวอิ่ม
อ๋อมีข้าว
อ๋อ
หุงและทานอร่อยมากเลย
อิ่ม อ่าจากมหาสารคามค่ะ
นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยลองทานนะคะ ใช่ใช่
ไม่ได้อร่อยอย่างเดียวได้ช่วยเหลือชาวนาด้วย
ของคุณกรณ์ คุณกรณ์ดา ใช่ใช่
ใช่ใช่
นะคะแล้วเป็นข้าวปลอดสารพิษด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ
อืม
รู้สึกเป็นก้าวปลอดสารพิษ เพราะฉะนั้นก็สำหรับฟ้าวันใหม่นะคะขายทุกอย่างตั้งแต่
ค่ะ
ในครัว นะคะ ในครัวแล้วก็มาตอนนี้มาห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องนอน
นะคะ ห้องนอนยังค่ะ เดี๋ยวจะมีผ้าปูที่นอนกับปลอกหมอนคอยติดตาม
เฮ้ยยังไม่มี
<laughs> มีครีมกันแดดด้วย
เอ่อค่ะอันนี้อันนี้มีครีมกันแดดนะคะมีครีมบำรุง
อ่า อันนี้ใหม่เป็น
ค่ะ
ผิว
oil free นะคะก็ sunscreen นะคะ
ค่ะ ครีมอาบน้ำด้วย
ค่ะ
ผสมคอลลาเจน ทุกอย่างมีคอลลาเจนหมดนะคะก็มาอุดหนุนกันนะคะ
ค่ะ
เพื่อพวกเราจะได้อยู่กันได้อีกนานๆนะคะเพราะสถานีของเราเนี่ยก็
นานๆ ค่ะ
อาศัยพี่น้องประชาชนนะคะ แฟนคลับของพวกเรานี่แหละนะคะ
อือฮึ
มาช่วยกันอุดหนุนจะได้อยู่กันได้นะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่รายการอาสาฯประชาชนนะคะ ดิฉันกนกนุช นาคสุวรรณภาค่ะ
น้องกรณิศงามสุคนธ์รัตนาค่ะ
หน่อยอุไรอนันตสินค่ะ
ค่ะ แล้วก็เช่นเดิมนะคะทุกท่านนะคะสามารถที่จะส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาในรายการได้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เลย
ค่ะ
นะคะ ส่งกันมาได้เพราะพวกเรายังทำงานทุกวันนะคะ
ค่ะ
ที่ S เอ่อ สี่หกสี่ นะคะ ส หนึ่งสองสาม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็รับเรื่องราวร้องเรียนนะคะ ทาง Facebook Fanpage อาสาประชาชนค่ะ
ค่ะ
ส่งรูปนะคะ คลิปวิดีโอนะคะ โทรศัพท์ติดต่อกับยิ่งละเอียดยิ่งดีนะคะ ทีมงานจะได้ติดต่อกับท่านได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็สามารถโทรเข้ามาที่รายการของเราได้นะคะ ศูนย์สอง สามศูนย์แปด ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ ถึง สามหนึ่ง ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมีทีมงานนะคะ คอยรับเรื่องราวร้องเรียนของท่านนะคะ แล้วก็ช่วงเบรกสองเนี่ยนะคะ เราก็จะเปิดโฟนอินนะคะ ก็สามารถ
ค่ะ
ค่ะ
โทรเข้ามานะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ ร้องทุกข์ร้องเรียนมาได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับผู้ที่ร้องเรียนเข้ามานะคะเราก็มีคำตอบนะคะถ้าหากว่ายังหาคำตอบไม่ได้นะคะเราก็ไม่ละทิ้งปัญหานั้นจะพยายามที่จะหาแนวทางนะคะหรือข้อไขข้อข้องใจมาตอบให้กับทุกท่านที่ชมรายการนะคะแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ถามเข้ามาเอาละค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ข่าวแรกกันก่อนนะคะเป็นการร้องทุกข์ผ่านสายโฟนอินค่ะคุณน้องคะเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอยู่ที่เขตบึงกลุ่มเรานี่เองนะคะ
เอ่ย
ที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ
บอกว่าบริเวณทางเท้านะคะนวมินทร์นะคะ
ค่ะ
ซอยนวมินทร์เก้าสิบหกเนี่ย เอ่อ มีร้านค้าเนี่ยนะคะ มาขายอาหาร มีทั้งขายอาหาร มีทั้งขายสุรานะคะ จนแบบ
ค่ะ
ทางเท้านี่เต็มไปหมดเลย จนคนที่จะเดินทางเท้าเนี่ยต้องลงไปเดินผิวจราจรนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เกิดขึ้นในหลายๆที่นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ ก็เลยร้องมานะคะ บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่มาดูแลเลยนะคะต้องฝากนิดนึง
ค่ะ
อืม
ทีนี้เราก็เลยประสานไปที่สำนักงานเขตนะคะ
ค่ะ
สำนักงานเขตบึงกลุ่มเนี่ยตอนนี้
ค่ะ
ผู้อำนวยการเขตเนี่ยนะคะ ไม่มี ตอนนี้ก็มีรองผู้อำนวยการ
รักษาการค่ะ
อ่า แต่เป็น เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตเนี่ยรักษาการผู้อำนวยการเขตอยู่นะคะ ก็คือคุณเกื้อกูลนะคะ อ่า ไม่ทราบอยู่ในสายหรือยังคะ
ค่ะ
ค่ะอยู่ในสาย
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
แล้ว
ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ ท่านรักษาการคะ เอ่อ รายการอาสาประชาชนนะคะ
ครับผม
ค่ะ
พอดีเราได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนน่ะนะคะ ที่อยู่บริเวณซอยนวมินทร์เก้าสิบหกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่ามีร้านค้าร้านอาหาร แล้วก็ขายสุราด้วยนะคะ ขายอยู่บริเวณทางฟุตบาทนะคะ เต็มไปหมดเลย แล้วก็ทำให้เดินเนี่ยต้องลงมาเดินบนผิวจราจรนะคะ ซึ่งก็เสี่ยงกับการที่จะถูกรถชนมากๆเลย ฝากท่านรักษาการช่วย เอ่อ จัดเจ้าหน้าที่เทศกิจไปช่วยดูแลนิดนึงได้ไหมคะ
เอ่อขอขอเรียนข้อเท็จจริงตรงนี้นะครับว่า
ค่ะ
ในส่วนของเอ่อจากซอยถนนนวมินทร์ในซอย
เก้าสิบหก
เอ่อนวมินทร์เก้าสิบหก
อืม
เข้าไปจนกระทั่งถึงคลองนี้จะเป็นอยู่ในพื้นที่ของเอ่อเขตบึงกลุ่มแต่ว่าเอ่อเป็นถนนส่วนบุคคลที่เราไปตรวจสอบแล้วให้เจ้าที่เทศกิจไปตรวจสอบนะฮะจะมีรถเข็นอยู่เพียงแค่สองคันที่ขายอยู่ในซอยไม่ได้มีการตั้งเพลิงหรือขายจำหน่ายสุราอะไรนะฮะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
มีรถ รถเข็นอยู่สองคันนะคะ แล้วเป็นถนนส่วนบุคคลด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับผม
อื
อ๋อ
อันนี้ในส่วนในส่วนของเอ่อในพื้นที่เอ่อความรับผิดชอบของทางเขตบึงกลุ่มนะครับเพราะพอเข้าไป
ม
ค่ะ
ประมาณสักห้าสิบเมตรก็จะเป็นคลองซึ่ง
อืมค่ะ
อืม
ข้ามคลองไปก็จะเอ่อเป็นเขตเอ่อ คันนายาว
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะเป็นเขตคันนายาว
ครับผม
อืม
คงหมายถึงช่วงอาจจะเป็นช่วงเขตคันนายาวนะคะ
อ่า
อ๋อยังไงก็
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องต้องดูพิกัดที่ชัดเจนนิดนึงเนาะเพราะว่ามันมัน
ถ้าอย่างค่ะ
ครับ
แบ่งกันระหว่างระหว่างของในส่วนของบึงกลุ่มกับคันนายาวด้วยใช่ไหมคะ
บึงกลุ่ม ค่ะ ได้ค่ะท่านท่านรักษาการคะพอดีคุยในรายการแล้วอยู่เขตบึงกลุ่มด้วยนะคะดิฉัน
ครับ ครับผม
ค่ะ
ขอร้องเรียนต่อเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ตรง
ครับว่า
มีการก่อสร้างนะคะตรงซอยตรงข้ามกับสวนน้ำบึงกลุ่มอะค่ะนะคะที่เป็นคลองลำพังพวยอะค่ะที่มีร้านนิตยาไก่ย่างพอเข้ามาด้านในเนี่ยมีที่ว่างรู้สึกว่าขณะนี้เนี่ยกำลังจะกำลังมีการก่อสร้างอยู่นะคะซึ่งหากมีการก่อสร้าง
ก่อสร้างในซอยนิตยาไก่ย่างนะครับ
ใช่ค่ะใช่มีการก่อสร้างแล้วคนที่ก่อสร้างเนี่ยนะคะทำทั้งวันเลยจนกระทั่งเที่ยงคืนก็ยังไม่หยุดเลยและโดยเฉพาะกลางคืนเนี่ยนะคะใช่ค่ะกลางคืนเนี่ยรบกวนแล้วก็ควันที่เกิดจากเครื่องจักรเนี่ยนะคะก็จะแบบส่งกลิ่นเหม็นมากเลยนะคะเพราะว่าบริเวณนั้นมันเป็นที่โล่งก็อยากจะฝากท่านรักษาการด้วยนะคะว่าช่วยดูนิดนึงเพราะว่ารายนี้นะคะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยฟังเท่าไหร่เมื่อก่อนตอนที่ถมดินเนี่ยนะคะท่านผอ.เขตท่านเดิมเนี่ยยังอยู่เนี่ยนะคะ
ครับ อ๋อก่อสร้างรบกวน ครับ ครับครับ ครับครับ
ก็ทำอย่างเงี้ยแล้วก็ฝ่าฝืนมาตลอดจนถึงวันนี้ดิฉันเข้าใจว่าไม่ไม่แน่ใจแล้วว่ามันมีกฎระเบียบอะไรไหมที่จะไปช่วยดูแลพี่น้องประชาชนนะคะโดยเฉพาะเวลากลางคืนแล้วตอนเช้าเนี่ยนะคะท่านหกโมงเช้าเนี่ยเริ่มแล้วนะคะไม่ได้เริ่มแปดโมงนะคะหกโมงเช้าเนี่ยเริ่มแล้วแล้วบริเวณนั้นเนี่ยติดกับหมู่บ้านโชคชัยคลองจันทร์ด้านด้านหลังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นปัญหากับพี่น้องประชาชนที่อยู่แถบนั้นจนเขาไม่อยากจะพูดแล้วเขาก็ฝากมาในรายการว่าช่วยเรียนท่านด้วยนะคะว่าในกรณีนี้จะแก้ไขอย่างไรเพราะรู้สึกว่าเจ้าของที่ดินจะอยู่บริเวณแถวนั้นด้วยนะคะในซอยนั้นด้วยนะคะฝากท่านรักษาการด้วยนะคะว่า
ครับ ครับ ครับครับ ครับครับ ครับ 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 ครับผม
เรื่องนี้เนี่ยทางสำนักงานเขตจะช่วยแก้ไขอย่างไรแล้วก็มีระเบียบมีกฎข้อไหนไหมที่จะพูดคุยกับเจ้าของโครงการนะคะซึ่งไม่ทราบทำอะไรเหมือนกันนะคะว่าให้ให้เห็นใจนะคะคน
ครับ ครับ เป็นการสร้างบ้านพักอาศัยใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจว่าสร้างอะไรอะค่ะแต่ว่าทางสำนักงานเขตน่าจะรู้เพราะฝ่ายโยธาเนี่ยเคยมาดูหลายรอบ
ครับ ครับครับครับ
นะคะเราเข้าใจว่ามาดูหลายครั้งมากเพราะมีการร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องถมดินช่วงนั้นซึ่งก็ดึกๆดื่นๆได้ค่ะ
ครับ ครับครับครับโอเคครับรับรับทราบปัญหา ความเดือดร้อนแล้วจะผมจะอ่าแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ฝ่ายโยธาไปดูและแก้ไขปัญหาในส่วนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณท่านมาก
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่
ครับครั
ขอบคุณนะ
ะ
บ
คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีปีใหม่เลยค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ
เอาละค่ะจากตรงบึงกลุ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเราไป ปัญหาในเรื่องของที่ตั้งของโรงเรียนเนี่ยนะคะแล้วก็อยู่ในซอยเนี่ยหรืออยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
อือฮึ ค่ะ อืม
บางหมู่บ้านเนี่ยอย่างเช่นที่ซอยนวมินทร์แปดหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะมีโรงเรียนนะคะพระมารดานิจานุเคราะห์ที่อยู่ในข้างในหมู่บ้านนั้นนะคะซึ่งแรกๆเนี่ยไม่เป็นไรหรอกเพราะนักเรียนน้อยแต่ปัจจุบันเนี่ยนักเรียนเยอะมากนะคะก็จะมีรถเข้าออกแต่ก็จะมีการบริการของเจ้าหน้าที่มาคอยดูว่าให้รถในหมู่บ้านออกรถข้างนอกที่ส่งนักเรียนเข้ามาก็มีการจัดระเบียบแต่ว่ามีบางที่นะคะที่มีปัญหาแล้วก็ร้องเรียนเข้ามาในรายการนะคะก็คือโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีที่ทางโรงเรียนเนี่ยนะคะไม่ให้รถของชุมชนที่อยู่ด้านในเนี่ยเข้าออกเลยนะคะในช่วงที่เปิดเรียนหรือมีในช่วงเช้านะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
ไม่ให้เข้าออกเลยซึ่งซึ่งก็ทำให้เกิดปัญหาเพราะว่า
ค่ะ
ผู้ที่อาศัยอยู่ด้านในเนี่ยกว่าจะออกถนนใหญ่ได้เนี่ยต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่งนะคะซึ่งก็ใช้ใช้เวลาโดยเฉพาะนะคะเขาบอกว่าช่วยตรวจสอบให้หน่อยโดยเฉพาะประตูที่สี่กับประตูที่ห้าชาวชุมชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนมากเพราะจะเข้าออกในซอยเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ
อืม
ค่ะ
ทางทีมงานก็เลยประสานไปที่สำนักงานเขตบางแคนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
นะคะสำนักงานเขตบางแคเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ของท่านนะคะแล้วก็เรื่องถนนตรอกซอกซอยเนี่ยกรุงเทพมหานครดูแลอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตามที่ร้องเรียนมาเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าในซอยนั้นน่ะเป็นซอยเอกชนไหมนะคะ
เป็น อ่าเป็นที่ส่วนบุคคลหรือเปล่า
อ่าเป็นที่ส่วนบุคคลหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
หรือเป็นสาธารณะใช่ไหมคะก็ต้องตรวจสอบดูนิดนึง
นะคะเพราะ ใช่ค่ะ ต้องต้องตรวจสอบนิดนึง
ค่ะ
ติดต่อท่านผู้อำนวยการเขตได้ไหมคะ
ยังเลยยังรอสายอยู่
ยังติดต่อไม่ได้นะคะอ่ายังติดต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับพี่น้องนะคะที่ร้องมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ต้องก็ต้องให้เวลานิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าเป็นที่ส่วนบุคคล
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งละแต่ถ้าเป็นที่สาธารณะเนี่ยทางสำนักงานเขตคงสามารถเข้าไปดูแลแก้ไขปัญหาให้ท่านได้นะคะเพราะฉะนั้นก็รอให้มีการตรวจสอบนะคะซึ่งเข้าใจว่าขณะนี้นะทางสำนักงานเขตบางแคนะคะท่านผู้อำนวยการเขตจตุรงค์ผ่องลำเจียกเนี่ยนะคะท่านกำลังลงพื้นที่นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ที่จะตรวจสอบให้กับพวกเราอยู่นะคะ
แต่ท่านรับรับทราบแล้วในส่วนปัญหา
อ่าท่านรับทราบปัญหา
ค่ะ
นี้นะคะแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะลงไปตรวจสอบดูนิดนึงใช่ไหมคะ
แล้วค่ะใช่ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวถ้าหาก
ก็เดี๋ยวเอาไว้เราประสานท่านได้แล้วก็มาพูดคุยกันในรายการอีกที
ค่ะ
อ่าพร้อมมาแล้ว
ดีไหมคะ
อ๋อตอนนี้อยู่
ค่ะ
อ๋อติดต่อได้
ในสายแล้ว
ค่ะ
แล้วนะคะ
นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผม
ค่ะ
ค่ะ
ผอจตุรงค์ของลำเจียกผอ
ค่ะ
ค่ะ
เขตบางแคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะท่านผอคะ
ค่ะเนื่องจากว่ามีพี่น้องประชาชนนะคะที่อยู่ในซอยของที่มีโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีอยู่นะคะเขาบอกว่าเวลาช่วงประมาณหกโมงครึ่งเช้าเนี่ยนะคะจนถึงแปดโมงครึ่งเนี่ยนะคะทางโรงเรียนเนี่ยไม่ให้รถที่อยู่ในชุมชนสิริเกษมเนี่ยเข้าออกถ้าจะเข้าออกเนี่ยต้องอ้อมไปไกลมากเลยทั้งที่โรงเรียนเนี่ยมีประตูหลายประตูมากอยากให้ทาง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่หรือคะผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะช่วยดูหน่อยโดยเฉพาะประตูที่สี่กับประตูที่ห้าเนี่ยประชาชนไม่สามารถใช้เป็นทางเข้าออกได้เลยก็เลยอยากจะเรียนถามท่านผอ.นะคะในฐานะที่ท่านดูแลเขตบางแคอยู่ไม่ทราบว่าในซอยนี้เนี่ยนะคะถนนเส้นนี้มันมีความเป็นมายังไงคะ
ครับคือก็
ค่ะ
คือเอ่อ บริเวณโรงเรียนอัสสัมชัญเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็อยู่ใกล้ ชุมชนสิริเกษมพัฒนานะ
ค่ะค่ะ
แถวนั้นมีซอย ทั้งหมด ทั้งหมดเอ่อสิบเจ็ดซอยนะสิบเจ็ดซอยนะที่เป็นทางสาธารณะ
ค่ะ โอ้โหเยอะมากค่ะ ค่ะ
ก็มันก็สภาพในอยู่ทางเข้าออกทะลุ สายสองสายสามมันก็ หมู่บ้าน เศรษฐกิจนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พอดีก็มันมีโรงเรียนสำคัญที่เป็นโรงเรียน เอกชนที่ที่จะมี ผู้ปกครองเนี่ย
ค่ะ
มาส่งรับลูกส่งลูกอะไรเป็น
ค่ะ
ประจำทุกเช้าเนี่ยมันก็คงจะจราจร คงหนาแน่นนะครับ
ค่ะ
ก็โรงเรียนนะครับที่สอบถามไปโรงเรียน มีนโยบายที่ไม่ส่งเสริมให้เด็กเอารถมาจอด ให้ผู้ปกครองมาจอดในโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้รับส่ง เท่านั้นเพื่อความสะดวกของการจราจร
อ๋อ ค่ะ
ที่จะออกไปถนนพุทธมณฑลสายสาม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อ่าฉะนั้นผมได้ ประสานสน.หลักสองนะ
ค่ะ
เขาได้จัดจราจรนะครับเป็นแบบ
ค่ะ
วันเวย์ช่วง
อ๋อวันเวเข้า
ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับก็มาประมาณหลายปีแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
มาสี่ห้าปีแล้วนะทางสน.พูดมาเพื่อระบาย รถในช่วงหนึ่งกิโลเมตร ให้ออกไปถนน พุทธมณฑลสายสามและถนนเพชรเกษมเนี่ยเพราะนั้น อ่า เท่าที่ดูนะอาจจะส่งผลกระทบให้ชุมชนแถวนั้นแล้วก็ มันจะมีพวก
ค่ะ
วินมอเตอร์ไซค์อะไรเนี่ยที่ไม่สามารถที่จะวิ่งย้อนศรได้คือนึกภาพออกมันก็คงจะเป็น
อ๋อ
ช่วงเช้าอ่ะ
ค่ะ
ที่จะหนาแน่นแล้วก็รถจะติดมาก
ค่ะ
ในช่วงเช้าที่มาส่งช่วงเช้าช่วงเย็นอะไรเนี่ยเพราะนั้น
ค่ะ
มัน ส่วนเรื่องประตูห้าประตูสี่เนี่ยพอดีข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะต้องไปดูนะครับว่าทางเขตจะพอที่จะประสานอะไรสน.ช่วยเหลือประชาชนอะไรได้บ้างว่า
ค่ะ
ว่าเขาลักษณะ ย้อนไปทางไหนเดี๋ยวติดขัดอะไรตรงไหนเดี๋ยวผมจะประสานทางสน.หลักสองอีกทีนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อ๋อค่ะก็
สภาพโดยทั่วๆไปก็ก็นึกภาพนะที่รถ
ค่ะ
รถจะไปส่งนักเรียนช่วง
ค่ะ
ค่ะสภาพ
ช่วงเช้าช่วงเย็น
ค่ะ
ปริมาณรถ
อะไรเนี่ย
ใช่
เยอะใช่ไหมคะ ก็เลย
ค่ะ
ใช่ครับ
แบบว่าต้องแก้ปัญหาร่วมกันกับทางสนในการที่จะจัดทำวันเวย์เพื่อให้สภาพรถคล่องขึ้นใช่ไหมคะท่านผอ
ใช่ใช่ฮะก็เดี๋ยวจะต้องไปจัดแล้วก็จะมันมี
ค่ะ ก็เข้าใจก็อาจจะต้อง มีผลกระทบกับประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นบ้าง
รถประจำทางอะไรอีกนะฮะที่
ค่ะ
ค่ะ
รถสองแถวและรถ
ค่ะ
รถ
ค่ะ
รถปออะไรเนี่ยที่เข้ามาส่งรถ
ค่ะ
ค่ะ
ใหญ่อะไรเนี่ยนะ
ท่านผอคะแล้วแล้วตอนนี้คือตั้งแต่เราจัดวันเวย์มาแล้วเนี่ยมันแก้ปัญหาในสภาพการจราจรมากได้ได้ได้
ค่ะค่ะ
มันก็คล่องตัวขึ้นไงคล่องตัวขึ้นในลักษณะที่ว่า
ดีขึ้นไหมคะ อืม
อ่ารถจะ
ค่ะ
อ่าเข้าออกได้ได้เร็วกว่า
อืม
เดิมอะไรเงี้ยไม่ต้องสวนไปสวนมา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
การที่จะคือลักษณะถนนมันมันเป็นแคบด้วยท่านแคบ
อืมค่ะ
ค่ะ
ที่รถรถ
ค่ะ
สองเลนนะฮะ
อืมค่ะ
ถ้ามันมีทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งอะไรถ้าจอดก็คือมันก็ติดขัดไปเพราะนั้นมัน
อ
ใช่ค่ะ
ก็ต้อง
ืม ค่ะ
ต้อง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 ใช้วันเวย์ส่วนจะแก้ไขปัญหาร่วมกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็แล้วอาจจะสมมุติถ้าชุมคิดว่ายังไงจะหาทางแก้ไขอาจจะมีการประชุมร่วมกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กับร่วมกับเขตตำรวจชุมชนใน
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่หรือผู้ปกครองอะไรเงี้ยนะครับมามาเป็นข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะทำกันยังไงนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับแต่คิดว่าถ้าทำช่วงเช้าแล้วก็ช่วงสายๆนะอาจจะกำหนดเวลาไปก็ได้นะครับว่าช่วงเวลานี้จะใช้วันเวย์นะครับช่วงหลังแปดโมงไปแล้วอาจจะวิ่งสวนกันได้อะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ช่วงเช้าช่วงเย็นอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สภาพปัญหาเดี๋ยวคงจะต้องต้องไปดูพื้นที่แล้วก็ประสานสน.หลักสองสารวัตรจราจรอีกทีนะครับว่าว่าเรามีเรื่องได้รับการร้องเรียนอย่างเงี้ยแล้วเราจะแก้ไขยังไง
ค่ะ ได้ค่ะท่านผอขอบพระคุณมากเลยนะคะท่านคะ
ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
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 ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้อันนี้ก็เป็นปัญหานะ
ค่ะ
เรื่องเรื่องรถเข้าออกเนี่ย
อืม
ค่ะ
นะคะ
เพราะว่าทุกโรงเรียนส่วนใหญ่ปริมาณรถเยอะอยู่แล้วเพราะผู้ปกครองก็มาส่งเด็กอะนะคะทั้ง่เช้าทั้งเย็นนะคะ
เยอะมาก ใช ใช่ใช่ใช่
นะคะแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละโรงเรียนนะคะร่วมกันกับสำนักงานเขตกับสน
อืมค่ะ
ยังไงในการที่จะ
ค่ะ
จะแก้ไขยังไง
แก้ปัญหาเพราะว่าแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันการแก้ปัญหาในแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
บางที่อาจจะต้องแบบว่าปรับเป็นวันเวย์อย่างที่ท่านว่านะคะแล้วก็อาจจะต้องไปกลับรถไกลหน่อยอะไรเงี้ยมันก็ต้องต้องดูถึง
อืมค่ะ อืมใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ความแบบเหมาะสมในแต่ละ
อ่า
ค่ะ
พื้นที่ค่ะ
เอาละค่ะก่อนที่เวลาในช่วงแรกของเราจะหมดลงก็อยากจะประชาสัมพันธ์สักนิดนึงว่าท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มาแจกลายเซ็นอยู่ข้างล่างเราเพราะว่าเรามีการเปิดจำหน่ายสินค้าของบลูสกายค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
อีกสักครู่พบกับพวกเราในช่วงที่สองของรายการค่ะ